ไอ้นางโง่
เดินผ่านแล้วมันกระดิกใส่ มันแขวนอยู่อย่างนี้เว้ย แล้วเราก็เดินปุ๊บแล้วมันก็แงะ
เอาแขน ทุกคนเป็นไรกันครับ อาการเป็นไงบอกหมอสิ
เปื่อยๆไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร
เหนื่อยเหนื่อย อยากหลับไปวันๆ
นี่มันอาการหมดแรงหมดไฟพิมพ์ก็หมดเหมือนกันง่วงหลับกันดีกว่า <laughs> ไปเราไปเที่ยวสำเพ็งกันไหมไปหาอะไรเปิดหูเปิดตากันนิดหนึ่งแต่ก่อนจะออกไปสำเพ็งเราต้องเติมแรงเติมพลังเติมไฟด้วยการกินซีเล็คน้ำพริกนรกทูน่า ผู้สนับสนุนใจดีในคลิปนี้ของเรานั่นเองนะคะทุกคนต้นตำรับน้ำพริกทูน่าเจ้าแรกที่มีกลิ่นหอมรมควันอร่อยนัวความเผ็ดโดดเด่นเนื้อแน่นเครื่องเยอะผ่านความร้อนมากกว่าร้อยองศามากกว่า ยี่สิบ นาทีผลิตจากโรงงานไทยยูเนียนที่มีมาตรฐานสากลและก่อนหน้านี้ก็มีสองรสชาตินี่ตึงๆยอดขายทะลุล้านกระป๋องและสูตรใหม่ตอนนี้นั่นก็คือสูตรน้ำพริกนรกอันนี้นี่เองคือก่อนหน้านี้พิมแอบชิมมาแล้วเผ็ดอยู่นะเผ็ดแบบเผ็ดจริงๆอะทุกคนกระป๋องหนึ่งพิมกินสามมื้อหมด ไปกินข้าวกันเติมไฟเติมพลัง เย้มาอย่างที่บอกก่อนหน้านี้กินแล้วเผ็ดตอนแรกคิดว่าจะไม่เผ็ดเผ็ดจริงนี่ดูเนื้อข้นคลัก
เฮ้ยน่ากินว่ะ
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นพริกไหมกลิ่นพริกคือแบบ หอมเตะจมูกมากทุกคนมาให้ดูเนื้อแบบเนื้อแน่นๆหอมกลิ่นลมควัน
อือหือแน่น
ก่อนอันนี้ถ้าเกิดใครตามพิมพ์ใน ไอ จี พิมพ์ก็เคยอัพ story ว่ากินกับน้ำพริกก็ดีกับผักต้มอร่อย มันไม่ใช่ว่ากินไปปุ๊บแล้วมันเผ็ดแบบเผ็ดปุ๊บอะมันค่อยๆมาแต่มาจริงเผ็ดไฟลุกสู้ มีไฟในการออกไปช้อปปิ้งกันแล้วเผ็ดไฟลุกสู้ไหม
สู้เลยอ่ะเผ็ดเลยอ่ะ
กินให้เด็กมันดูอืม อืม อืมอืมเอฟเฟกต์ไฟมาโอ้
เฮ้ยแต่มันเพลินอยู่นะดีก็คือกินกับข้าวดี
เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งกันที่สำเพ็ง <laughs> ลืมสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์ก็อตซิลล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์งบจำกัดแต่ว่าซีรีส์วันนี้เราคือไปสำเพ็งเราจะไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่แต่เราจะเน้นซื้อของในราคาไม่เกินยี่สิบบาทไปช้อปปิ้งกัน ชึบเริ่มสำเพ็งแล้วทุกคนพร้อมกับอากาศที่ดูเหมือนฝนจะตก
คือไม่ใช่
ถ้าฝนตกคือเป็นอะไรที่ลำบากมากปกติเดินสำเพ็งอะแค่ร้อนก็รู้สึกแย่รู้สึกลำบากแล้วใช่ไหมถ้าใครที่เคยมาสำเพ็งช่วงหน้าฝนแล้วฝนตกยิ่งกว่าหนังชีวิตพูดเลย <laughs> พิมพ์เคยประสบพบเจอแล้วลำบากมากไปเดี๋ยวลองพามาเดินดูกัน เดี๋ยวก็เดินดูไปเรื่อยๆถ้าเจอไหนถูกใจก็บอกกันแล้วกันเนาะเรามาอยู่ตรงจุดสะพานหัน
หันปั๊บ
พี่โมบอกว่าตรงเนี้ยมันคือสะพานเหล็กเก่าสมัยเก่าแล้วเก่าเก่าก่อนที่จะมีสะพานเหล็กเมกาพลาซ่าแล้วพิมก็เห็นสิ่งที่มันถูกกว่า ยี่สิบ บาทนั่นคือแมสหน้ากากอนามัยแพ็คละสิบบาทเองอะ เออเดี๋ยวซื้อไปแจกให้พวกพ่อค้าแม่ค้าเป็นกำลังใจในช่วงโควิดช่วงนี้ด้วยดีไหมดีเนาะ
น่าสนใจ
อ่ะไปเอาเลยชิ้นละสิบบาทอยู่ในงบเอามาเยอะๆเลยเผื่อเอาไปแจกเอาอันนี้ค่ะ
สีอะไรลูก สีขาวกับด
สีขาวค่ะยี่สิบสี่แพ็คค่ะสองโหลโหลหนึ่งสิบสองชิ้น
ไม่ผิดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ผิด <laughs> โหลหนึ่งมีสิบสองอันเราไม่มั่นใจ
โหลนึงมีกี่อันนะขออีกที อย่าถามย้ำสิ
พ่อบอกว่าโหลหนึ่งมีสิบสองอันน่าจะใช่มีคนซื้อมาแพ็คละสามสิบด้วย
ำใช่แล้ว
คนนั้นคือคนนี้
คนนั้นคือใคร คนนี้ซื้อสามสิบเหรอ
เท่าไหร่นะ
สามห้า
ลูก
โอ้ยกันเถอะ
แพ็คละสามห้า
อันนี้แค่สิบบาทลูก
เออขอบคุณค่ะ
เนี่ยอันที่ใส่อยู่นี่เลยสามห้าบาท
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ป้าไปทำสีผม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ป้าแซวบอกว่าเขาแจกทำสีผมเหมือนพิมพ์มาเมื่อกี้แอบเห็นสิบบาทยี่สิบบาทเต็มเลยอันนี้ก็มีนะเป็นกระเป๋ายี่สิบบาทแต่ยังไม่ spark ยังไม่ spark joy
ยี่สิบบาทจ้า
ขายเป็นยังไงบ้างคะขายเป็นส่ง
ก็โลละสองร้อยค่ะ
โหลหนึ่งมีกี่ชิ้นคะ
สองไง
สิบสองชิ้นถูกต้องโหลหนึ่งสิบสองชิ้น
เท่ากับขวดนึงประมาณสิบหกบาทนิดนึง
อ่าเอาสองโหลค่ะ
เอากี่ห่อคะ โอเค
นี่ซื้อมาสองโหลถ้าเป็นอย่างเงี้ยชิ้นละยี่สิบบาทอันนี้ซื้อมาเป็นโหลหนึ่งโหลมีสิบสองชิ้นตกชิ้นละสิบหกบาทประมาณนั้นอันนี้โหลหนึ่งแล้วเหรอสั่งสองโหลไม่ใช่เหรอแล้วได้มาโหลเดียวเองเออ
หน่อย
อ่ะได้หยิบเลยเออหยิบเลยหยิบเลย
เดี๋ยวหยิบเองเลยก็ได้โอเค เรียบร้อยไปต่อสายวัดสนใจอันละเท่าไหร่นะคะสิบห้าบาทเอาอันนึงค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
สิบห้าครับ ใช่ครับ ใช่ครับใส่ไปเลยครับซื้อง่ายขายคล่อง
นี่ค่ะ
สิบห้าทอนห้าครับอย่าเพิ่งเดินเลยครับทอนตังก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้มาสิบห้าบาทเผื่อเอาไปวัดตัว
ๆน่าสนใจอ่ะ
เขียนเขียนน่ารักนะเอาไปแต่งห้องได้
เอาอัน
อ๋อเอาอันหนึ่งใช่ไหม
อันที่พิมพ์ว่าสวยเอาอันนั้น
เอาพี่พิมพ์ว่าสวยพิมพ์ว่าอันนี้สวยอ๋อมันจะกระพริบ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 เหมือนแบตจะหมดโปะพี่ชอบแบบกระพริบหรือไม่กระพริบ
เอาไม่กระพริบได้ไหม
ไม่กระพริบเลยกันเนาะอันนี้อันหนึ่งค่ะ
ค่ะยี่สิบบาทจ้า
ได้ค่ะ
ถ้าอันกระพริบกระพริบนี่เหมือนกระสือเลยนะ
อย่าบูลลี่น้องมื้อนี้พิมพ์จ่ายเอง มื้อนี้คือวันนี้ขอบคุณค่ะไม่ต้องเอาถุงก็ได้ค่ะพี่
ขอบคุณครับ ครับ
โอเค
เพราะอันนี้เป็นเภสัชจริง
นี่ เอ้ยน่ารักนะเอาไปแต่งห้องของพี่โมได้แล้วหนึ่งพี่ก้ายังไม่ได้เลย
หาอยู่เหมือนกัน
อันนี้มันคืออะไรอยากรู้มากเลย
อันเนี้ยเคยเห็นในเน็ตที่แบบ
มันคืออะไร
เขาไว้กดเล่นกันเว้ยสำหรับคนที่แบบสมาธิสั้นอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เหมือนปอแป๊ะเหรอ
เนี่ยก็บีบบีบให้มันกลับด้านแล้วพอหมดด้านก็พลิกอีกด้านแล้วก็กด
เหมือนไอ้เม็ดกันกระแทก
แต่อเมริกันกระแพกพิมพ์ว่ามันมันกว่านะมันแปะแปะเอาอันนึงไหมหยิบของเขามาเลยส่งสิบบาทหนึ่งอันยี่สิบเอาอันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งเอออันนี้ก็ดีไว้นั่งกดหน้าคอม
เขาเรียกว่าไม่ทำลายไม่ใช้พลาสติกเยอะของพี่ก้าได้แล้วหนึ่งอัน
เออได้ได้ของเล่นแล้วอะ
เฮ
เย่
้ มีดินน้ำมันยี่สิบบาทดีนะมีหลายสีอยู่ เอาไปอยากเล่น <laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่สิบบาทถูกจัดไม่รู้กลิ่นเป็นยังไงอยากรู้ลองซื้อนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
จัดเลย ผ้าเขาเจอถุงผ้าพี่ก็สนใจเหมือนกัน
ถุงผ้าจริงเหรอยังไง
มันคือนี่เห็นไหมไซส์นิดเดียวเองอันนี้คือถุงผ้ากางออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อกาวออกมาเป็นอย่างนี้เออน่ารักดีนะเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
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 ก็ดีนะไว้สำหรับแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ถืออะไรเล็กๆไป
สนใจซื้อไปเลยป่ะ
เอา
อ่ะพี่โมเอาปะ
เอาด้วยได้ไหม
เอาดิ
ดูมีประโยชน์
เอ้ยคุณเอาอันที่เขามีป้ายเลยเหรอ
กูไม่รู้ว่ายี่สิบบาท
อ่านี่ตลับเมตร เป็นอย่างนี้น่ารักลายหมีตอนเก็บก็กดตรงจมูก
ยี่สิบบาท อันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งก็ตกเอาสิบบาท
เออ ถูกถูกซื้อมาเผื่อวัดพุงตัวเอง
วัดละพุงนะ
<laughs> ที่คาดผมยี่สิบบาท ที่รีดยาสีฟันเออยี่สิบบาทเอ้ยอันนี้ที่ส่องหู มันจะแบบว่ามีไฟแล้วก็จะเป็นแสงแสงแท่งๆส่องหูเด็กยี่สิบบาทเองถูกมากได้อะไรมาคุณ
เฮ้ย
รูบิก <laughs> อยากเล่นอ่ะไม่เป็น
คุณบิดเป็นเปล่า
เดี๋ยวสอน
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวโมสอนว่าโมนี่แข่งระดับโลกมาแล้วนะ
เดี๋ยว
นี่มีไอที่รีดยาสีฟัน
ก็ดูมีประโยชน์ดีนะเพราะว่าเราไม่เคยใช้กันหมดหลอดจริงๆหรอกยกเว้นตัด
สิบบาทเออ ใช่
ตัดหลอดอะ
ได้ละ
เฮ้ยมีใครรู้สึกแบบสระผมและแสบตาไหม
<laughs> เวลาใส่มันก็จะแบบหน้าตาแบบเนี้ย
เหมือนกับป่า
<laughs> สายคล้องแมสสิบบาท เอ้ยมันมีสีนี้ด้วยสีเทาๆเอายี่สิบสี่อันเนาะหนึ่งสองสาม
สองร้อยสี่สิบจ้าใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่ใส่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างเยอะ
อันนี้คือแจกพ่อค้าแม่ค้า
มันเป็นหุ่น
ปูดปัตเตอร์
น่ารักยี่สิบบาทเองอุ๊ย
เฮ้ย
ป๊อกก
ป๊อกี้กี้
น่ารัก
เอา
อืม
อ่านจ่ายตังค์
ได้ป๊อกกี้ละยี่สิบบาทน่ารักดีอ่ะมันดูแบบนั่งอ้วนๆดีเนาะเหมือนตัวที่บ้านเลย
ขอบคุณค่ะน่ารักเลยนี่
อะไรเหรอ
ยางลบยี่สิบบาทนี่มันปอกออกได้อย่างเงี้ยด้วย
โอ้โหถ้ายุคสมัยก่อนโมเมื่อกี้ว่าเลยนะ
ไม่เหลือหรอกไส้ข้างใน
แดกหมด
อร่อยอะหอมอร่อยเลยอะ
เอาอันนี้หนึ่งค่ะ ยี่สิบบาท น่ารักมากทุกคนที่คาดผมอันละห้าบาทเองนี่ห้าบาท นี่ห้าบาทเอง ใส่แล้วเข้าไหม
เฮ้ยได้
เข้าจ้ะ
เดี๋ยวใส่เดินต่อเลย
จริงเปล่าอ่ะเอาเลยขอบคุณค่ะคือพิมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจกับอะไรบนหัวเท่าไหร่แบบการมี
ซื้อเลย
accessory บนหัวเพราะพิมใส่แล้วไม่รู้สึกส่วนตัวไม่ค่อยเข้าแต่ไม่รู้คนอื่นมองยังไงน่ารักพิมพ์หนึ่งอย่าใส่เลยพิมพ์สอง พี่แก้หายไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่น
เออเขาเขาเนียนเนาะเหมือนนักท่องเที่ยว ร้านนี้ทุกอย่างสิบบาทน่ารักมากถ้าแต่งแนวแบบว่าจีนๆอย่างเงี้ยแบบใส่กี่พงกี่เพาชุดจีนแล้วแบบแปะแปะหัว น่ารักหกชิ้นตกชิ้นละสิบบาทแต่ถ้าเกิดซื้อชิ้นเดียวยี่สิบบาทยังอยู่ในงบถ้าใครชอบใน accessory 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 ก็คือร้านนี้น่ารักเออเดซี่อุ้ยตกนั่นแหละพี่มันเลือกเจ้าของแล้วพี่
อันนี้แหละอันนี้เลย
อันนี้เลยเออน่ารัก นี่น่ารักไหม อันนี้มันเลือกเจ้าของแล้วนะ
เลือกยังไง
ก็กำลังจะหยิบแล้วมันก็ตกมา
อ๋อมันเลือกเรา
เออมันเลือกเรา
ใช่
อันนี้มันเลือกพี่หมู
อ่าแปลว่าอันนี้เลือกพี่
ไอ้นางโง่
เดินผ่านแล้วมันกระดิกใส่มันแขวนอยู่อย่างนี้เว้ยแล้วเราก็เดินปุ๊บแล้วมันก็แงะไอเราก็เลยหยิบมาหน้าตามันก็
เอาแขน รอเฮ้ยนางโง่พิมชอบอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ I want you
อันนี้ห้าบาท
เฮ้ยจริงเหรอที่ไหน
น่าฝั่งนะ
อ๋อเหรอเฮ้ยน่ารักมากเลยพิมชอบมากเลยชอบอะไรนางโง่นางโง่
โอ้โหเต็มเลย
โอ้โอ้เยอะจริงว่ะแสดงว่ามันเลือกเราจริงแหละนี่ไงน่ารักมีเป็นอาปากก้าห้าบาทคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะมากนี่ได้กิฟต์มาเพื่อเอาไปแต่งกี่พงกี่เพ้าน่ารักสวัสดีค่ะ เจอแฟนคลับเจอแฟนคลับแล้วก็มีพวงกุญแจซื้อกิฟต์มาหลายอันมากน่ารักมากแล้วก็พวงกุญแจได้มาสองอันอันนี้ของพี่ก้าอันนี้ของพี่โมนี่น่ารักมันคืออะไร My Melody เหรอ
มันชื่อ cinnamon เลย
Cinnamon roll หิวเลยอะพี่อย่างที่พ่อพิมพ์เคยพูดมันถูกต้องเสมอยิ่งเดินเข้ายิ่งเจอถูกส่งขายยี่สิบเส้นหกบาท
เมื่อกี้สิบบาทต่อเส้น
แล้วตะกี้เราซื้อยี่สิบสี่เส้น
ก็ได้ราคาส่งแล้ว
ตกเส้นละหกบาทถูกมากถ้าราคาส่งต้องขยันเดินต้องขยันดูราคาหน่อยนี่ทุกคนเป็นสบู่พกพาอันละยี่สิบบาทสามอันห้าสิบเจ็ดอันร้อยทำตัวเหมือนเป็นแม่ค้าเองเลยไหมรู้เยอะมากเพราะตะกี้เพิ่งถามแม่ค้ามาแม่ค้าร้านนี้แอบน่ารักนะ ร้านเจจูร้านเจจูลูกสาวแล้วเจจูน่ารักนะนี่เอาเอาสามอันสามอันค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้เปลืองอันนี้ก็ห้าสิบบาทเนาะนี่ค่ะกลิ่นกุหลาบนะคะอยากลองมาก ตะกี้หกบาทใช่ปะห้าบาท
เฮีย
ยิ้มไหมล่ะพี่
สองเท่า
นี่เขาบอกว่ามันเป็นที่ติดที่ติดแมสเพื่อให้มันหอมๆไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอันละสิบบาทลองเลยกันเนาะอยากลองใช้อ่ะลองซื้อดูอ่าหนึ่งค่ะ
จ้าตัวเองสิบบาทจ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแปะตรงไหนอะแปะข้างๆเหรอมันเป็นกลิ่นอะไรอะคะ
จ้า มันตามตัวการ์ตูน
อันนี้ก็เป็นกลิ่นคิตตี้กลิ่นหมีภูกลิ่นซูเปอร์แมนกัปตันมาเวลอะไรวะไม่ใช่ที่อะไรนะกัปตันอเมริกาไอ้พี่ก้ามีของเล่นมาให้เล่นเพราะ
มันคือ
มันคือสติกเกอร์หอมแปะแมสเขาบอกว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ตัวการ์ตูน
อ๋อมีกลิ่นด้วย
กลิ่น
<laughs> กลิ่นเป็นไงวะ
กลิ่นกัปตันอเมริกา
น่าจะเหม็นเหม็นเหงื่อหน่อยอะพวกกัปตันพวกซูเปอร์แมนอะ
ถ้าอยากเย็นๆหน่อยก็กลิ่นเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นสโนไวท์มาลอง
อ่า อ่าซูเปอร์แมน
เอาซูเปอร์แมนพี่โมเอาอะไร
เอลซ่า
พี่โมอยากเอลซ่าอยากจะเย็นๆเออข้างไป
เฮ้ย กลิ่นมา
เดี๋ยวจริงปะ
เฮ้ยมาจริง
มาเลยเหรอ
เนี่ยฟึบเข้ามาเลยอะ
อ๋ออ่ะพี่โมเอาไปเอลซ่านี่กลิ่นเอลซ่าอ่ะพิมพ์เอากลิ่นฮัลโหลคิตตี้ก็ได้
มองไม่เห็นนะใส่ไงวะนี่เหรอ
แปะ เออกลิ่นมาจริงว่ะ
เออไม่มีกลิ่นวะ
เออเออเออมันทำให้มันไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่มันดีขึ้นเฮ้ยดีดีดีสิบบาทเองขายส่งห้าบาทไปไปต่อเลยมีแรงเดินต่อสนุกหอมชอบชอบชอบมีอะไรให้ซื้อเยอะดิ
เออสดชื่น
<laughs> นี่ขายปีกอะไรยี่สิบน่ารักมากนี่ของมิก้า อยากให้ทุกคนลองจับมันนิ่มมากเลยมันนิ่มแบบดึง
สัมผัสโคตรสุดบอกเลย มันนุ่มแบบ <laughs> เยลลี่สุดเด็ก
ตูด <laughs> ดูทะลึ่งจังเลย <laughs> นี่น่ารักเป็นชินจังใส่ตูดแต่ตังเป๊ป ห้าขวดหนึ่งร้อยบาทเป็นเจลแอลกอฮอล์ตกขวดละยี่สิบไม่เกินงบเอา
เมื่อกี้กล้าลองแล้วเป็นไง
แอลกอฮอล์แบบฉุนๆล้างแผลสะอาดแน่นอน
สะอาดแน่นอนเลยเอ้ยนี่ไงแปรงสีฟันยี่สิบบาทของโมชิโมชิน่ารักมีลายแมวด้วย
จี๊ดเลย
นี่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเลยแต่ตัง
ทุกสีเก้าบาท
เห็นปะเก้าบาททุกสี
โอเคเลย
ถ้าใครมาสำเพ็งเดินลึกๆเดินเยอะๆจะรู้ <laughs> จะรู้เลย พิมพ์จะซื้อถุงกระดาษเพื่อที่จะแพ็คเป็นชุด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 แล้วก็แจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าง่ายๆเนาะซื้อเป็นถุงกระดาษเพราะว่ารักโลกเป็นไงล่ะเฮ้ยระวังรถชื่อบอกตัวเอง <laughs> และนี่คือของทั้งหมดจากสำเพ็งในวันนี้ของเราเหนื่อยมากแล้วเดินหลงด้วยมันมีอันนี้เซตนี้ห้าบาท อันนี้สิบห้าบาทไอ้กองนี้ยี่สิบอันนั้นสิบบาทอันนั้นซื้อหกชิ้นได้สิบบาทไอ้พวกกิฟต์ถูกใจอันไหนเลือกหยิบเลยครับ
เปิดให้ขายของอ่ะ
<laughs> ของที่แจกก็มีนี่ถุงอันนี้เป็นถุงผ้าสปองราคาแพ็คละหกสิบบาทหนึ่งแพ็คมีสิบเจ็ดอัน
ตกชิ้นละ สามจุดห้า บาท
ถูกมากถูกมากจริงๆเดี๋ยวเราช่วยกันแพ็คของแล้วก็อย่าไปแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าร้านเล็กๆกันพวกเรา gzr ทำดีเพื่อสังคมที่ดีขึ้น เอ๊ะแพ็คเสร็จแล้วและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะเอาไปแจกกันไปแจกกัน ให้ค่ะ ค่ะสู้ๆนะคะ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เจลล้างมือแมวแจกให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ นี่ให้นะ ค่ะ
ก็แจก
เป็นกำลังใจให้ อันนี้หนูเอาของมาแจกให้เป็นกำลังใจช่วงโควิด เอาของมาแจกเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณป้า มาค่ะ ใจให้นะคะ ให้เป็นกำลังใจ ไม่ค่ะเป็นกำลังใจให้ช่วงโควิดค่ะขอบคุณค่ะอันนี้หนูเอาของมาให้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะพี่ นี่เขาให้ไข่มาไข่ยังอุ่นๆอยู่เลย เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบใจมาก เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วมาจ้ะ เอออยากแจกให้ครบทุกคนเรามีประมาณแค่นี้เอง อันนี้ถือว่าเป็นมินิ ซี เอช อาร์ จากพวกเราเนาะรอบหน้าจะให้เยอะกว่านี้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบใจมากจ้ะขอบใจมากจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะพวกเราร่างกายแข็งแรงนะคะ
สาธุค่ะ เช่นกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงโควิดไปได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์แมสและซีเล็คน้ำพริกนรกทูน่าค่ะคิดถึงจังเลยไม่ได้มานาน สู้ๆนะคะพี่เป็นกำลังใจให้ ของที่พวกเราเอามาแจกกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราชาว gzr Gozziira นะคะ แล้วก็ร่วมด้วยกับซีเล็คน้ำพริกนรกทูน่าขอขอบคุณซีเล็คน้ำพริกนรกทูน่านะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีในคลิปนี้ทานง่ายแถมประหยัดเวลาอีกด้วยเหมาะกับสไตล์วัยรุ่นอย่างเรา คนอยู่คอนโดคอนโดอยู่หออะไรอย่างเงี้ยแกะกินได้เลยทานง่ายอร่อยด้วย อร่อยเด็ดเผ็ดลุกสู้สู้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคนพวกเราชาว gzr ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปได้ด้วยกัน ลุกขึ้นสู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปไปมาโชว์ สู้ๆนะ